สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่พาพี่น้องมาย่างออกกำลังกายหลังจากที่กินข้าวเที่ยงจ้า ย่างย่อยจ้าพี่น้อง เมื่องั้น บ้านเขาเจ้าแม่พี่น้องดอกไม้สวยๆจ้าเขาเจ้าปลูกดอกไม้หน้าบ้าน ดอกไม้สีแดง สวยมากเลยจ้าพี่น้อง อืมต้นอันนี้สวยคักจ้ะพี่น้อง ดอกอีหยังบุนี่ มางามแท้ อยู่หน้าบ้านเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง นั่นต้นอันนี้ ดอกอันนี้สวยสวยพี่น้อง สีขาว เห็นดอกขาวๆแบบนี้กินฮอดดอกกระย่อมบ้านเฮาแหมพี่น้อง เดินเล่นรอบบ้าน จ้าพี่น้องตอนนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็ย่างกลับมาบ้านแล้วจ้า ดอกไม้ อยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้าน จ้าพี่น้อง มาถึงบ้านแล้ว สิเข้าบ้านก่อนบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วจ้า จ้าพี่น้องยายเอ๋ก็ไปย่างออกกำลังกายหลังจากกินข้าวเที่ยงกับพ่อใหญ่กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้า อันนี้สิเป็นดอกดาวเรืองอยู่หลังบ้านหมู่ยายเอ๋ดอกจ้านี่ ต้นน้อยๆจ้าพี่น้องแต่ว่าดอก ดอกหลายคักจ้ามึงมีแต่ดอกงามๆจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่น้องที่ติดตามมึงคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า